โอเคนะครับผมก็ ถ้าเราทำไปที่เรียบร้อยผมก็ทำตามสัญญา เหมือนที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วของเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือตอบ Q&A จาก 500 ซับ โอเค เริ่มกันเลย คำถามแรก Q&A รายได้ของพี่จากการเติม Robux หรือบริการ Blox Fruits มา พี่มีรายได้ดีไหมครับ อันนี้ก็ เอาไงนะ คือไม่มีแทบไม่ค่อยมีคนซื้อเลย แต่ก็มีอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นประจำอะไรมากมากมากหน่อยไง โอเค อยู่เนาะ <laughs> ข้อที่2 Q&A เอ้ยลืมบอกก็ Q&A เมื่อกี้จาก House to Buck นะครับ แล้วก็ Q&A ที่ Q&A ที่2จากเหมียวแมวเมานะครับ Robux ที่พี่เติมเยอะที่สุด อยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะประมาณ 10,000 นะ เพราะว่าก็ไม่ได้อะไรมากมายถึงกับว่าซื้อ เคาน์เตอร์บล็อกหรือว่าซื้อเฮดเดน ไม่ก็ซื้อวอลกิลี่อะไรเงี้ย คือไม่ได้อะไรขนาดนี้ แต่ถ้ามีเงินเก็บขนาดก็ อาจจะซื้ออย่างนี้ก็ได้นะ คำถามที่3จาก Q&A จาก Q&A จากจินทีนะครับ ไอดอลใครเอ้ยไม่ใช่ใครคือไอดอลของเจ้าของช่อง ถ้าสำหรับ Blox Fruits นะ FR กับ99เฟอร์ก็99เลย นะ ก็ไม่รู้ดิก็ combo มันก็ ดีอยู่อ่ะQ&A ต่อไป จากไฮโลเกม เกมเมอร์มิง <laughs> เกมมิ่งอ่ะเดี๋ยวพูดว่า gaming อ่ะ Q&A พี่อายุเท่าไหร่ ประมาณ 12-13 ครับ แล้วก็คำถามท้าย อันนี้ไม่รู้ว่า Q&A หรือเปล่า จากสาขาทีวี คลาทีวี มันพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก สาขาทีวีกัน จำผมได้ไหม จำได้ครับใช่ไหม โอเค ถ้าไม่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็ <laughs> อย่าลืมไปใช้บริการร้านผมด้วยล่ะ ไปอยู่ใต้ล่างคลิปแล้วก็อย่าลืม หรือไม่ก็ donate มาก็ได้ นะ เจอกัน สวัสดีครับ